สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ พี่ชื่ออะไรนะคะ
ชื่ออัญชลีขจรพงศ์
ค่ะ
ชื่อยูค่ะ
พี่ยูมา ที่เนี่ยค่ะพี่ยูมีอาการอะไรอะคะ
เริ่มแรกเลยคือแขนกับขาเนี่ยมันอ่อนแรงก็คือ
แขนขาอ่อนแรง
ใช่ลามไปที่หน้าเราเหมือนกับ คือซี่ขวาทั้งซีกมันไปหมดเลย
ค่ะ
อ่าฮะก็เลยไปรักษาไปหาหมอก่อน
ค่ะ
อ่ะไปหาหมอหมอเขาก็เหมือนวินิจฉัยว่าเราเนี่ยน่าจะเป็นกล้ามเนื้อแบบว่าหนีบเส้นประสาทอ่าประมาณนี้ค่ะก็เลยมาเหมือนหาคลินิกกายภาพที่เหมือนตอบโจทย์เรา ที่มันมีเครื่องแบบ PMS อะไรประมาณเนี้ยค่ะคุณหมอทางนั้นเขาเหมือนแบบว่าเออเรารักษา PMS กับทางเขามาเขาก็เหมือนกับว่าเราต้องหาคลินิกกายภาพที่มันมีเครื่อง PMS นะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ให้โจทย์มาแบบนี้
แล้วก็พอมาที่นี่แล้วทำแล้วเป็นยังไงบ้างคะพี่ยูคะ
ทำแล้วเป็นยังไงบ้างเหรอคะดีขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่มาแบบว่าเป็นคอร์สที่แบบทดลองก็รู้สึกว่าดีขึ้นแล้วก็ประทับใจค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้อาการอ่อนแรงเนี่ยคือแทบจะไม่มีแล้วอาจจะมีบ้างแต่มันไม่แบบว่า ฟึบไปเลยอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็คือเรียกว่าล้าแล้วกันเนาะใช่มันอาการล้ามันยังมีอยู่บ้างบางช่วงเวลาช่วงขณะแต่ไม่ทั้งวัน
ค่ะล้า
คือไม่ทั้งวันแล้วก็ไม่24ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่เป็นตลอด
ไปตลอดคือดีขึ้น
ใช่ดีขึ้นใช่ดีขึ้นให้ประมาณ90%เลย
โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ใช่ ใช่ดีขึ้นจริงๆ
แล้วก็ ค่ะแล้วพอมาที่นี่แล้วค่ะได้รับการรักษาพี่ยูประทับใจอะไรบ้างที่ SJ คลินิกของเราอะค่ะ
ก็ประทับใจทุกอย่างนะคะประทับใจตั้งแต่น้องเคาน์เตอร์เลยแล้วก็น้องที่ยืนอยู่ข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็พี่ทุกอย่างอะค่ะ
ค่ะ
คลินิกสะอาดบริการดีแล้วก็พนักงานพูดเพราะใช่แล้วก็หมอก็ดีด้วยค่ะใช่ถามตลอดเจ็บไหมอะไรไหม
ค่ะ ได้ค่ะแล้วก็ถ้าพี่ยูอยากจะแนะนำท่านอื่นๆยังไงว่าถ้าเขาเป็นเหมือนพี่ยูพี่ยูอยากให้แนะนำนิดนึงว่าควรดูแลตัวเองยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ถ้ามีอาการอะไรเงี้ยค่ะก็คืออยากให้เหมือนกับว่ารีบมารักษาเถอะอย่าปล่อยไว้เพราะว่ามันปล่อยไว้เนี่ยจากอยู่ตอนแรกเป็นแค่ขาลามมาแขนแล้วก็ขึ้นหน้าเพราะว่าเพียงแค่เราคิดว่ามันไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออก็คือมารักษาอย่างน้อยก็คือแบบว่าให้คุณหมอวินิจฉัยก่อนก็ได้ว่าเป็นเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เข้าทำการกายภาพดีขึ้นค่ะดีขึ้นจริงๆ